ขออนุญาตร้องเพลงนี้เพื่อรำลึกถึงอาจารย์ผมอาจารย์ปอปากควาย
อ๋อ
หรือเรียกง่ายๆอาจารย์คายปากคอ
นะปอปากหวาน
ไม่ถูกป่ะวะเนี่ย
ดีแล้วนึกถึงบรรพบุรุษครูบาอาจารย์
สืบทอดเจตนารมณ์อาจารย์ผมเป็นคนดีแต่งตัวเริ่มคล้ายแต่ยังไม่ไปเหมือนเขา
อ๋อ
สวัสดีท่านทีมาดูคุณน้องคุณหนูคุณน้าคุณนายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ทั้งหลายพี่น้องพวกเราให้สดใสอย่าได้โศกเศร้าอย่าซึมอย่าเศร้าและให้พวกเราเริงรากราบคำนับเจ้าภาพวันนี้ให้ท่านมั่งมีเงินทองไหลมาคิดสิ่งไหนสมใจเถิดนาให้สุขอุราก้าวหน้าร่ำรวยจะซื้อหวยก็ให้ถือหวยอย่าเจ็บอย่าป่วยให้เงินทองเปื้อปนละให้พรให้พรแม่ครัวให้แม่ทุนหัวมีผัวโจ๊กสักคนคนไหนละที่หุงข้าวไปนั่งเมาละตรงไหนหน้ามนละหรือเจ้าเมาเสียจนละไม่รู้ว่าคนละเป็นโจ๊กรักใครจะมัวแม่ครัวจะเมาแต่ก็รักเจ้าละซะจนหมดใจเรื่องกับข้าวตัวเจ้าเหนือใครพี่จึงข้างใครรักใครแม่กลัวจบก่อนจะมีจะว่าพี่ร้องมัวจบก่อนแม่ครัวประเดี๋ยวผัวเธอมา ขออนุญาตลงไปเอาราง